ครับผมก็สวัสดียามเย็นนะครับต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาเยี่ยมชมเป็ดน้อยของเรานะครับอยู่ตรงนู้นนะครับ ก็มาชมเด็กๆยามเย็นด้วยนะครับ ก็วันนี้ไม่ได้ถ่ายคลิปตอนกลางวันเลยนะครับ เพราะว่า ทำงานนะครับ ผมไป ไปอันนี้ต่างบ้านมานะครับ ไปบ้านพ่อผมมานะครับ ไป เอารถอีต๊อกอีกคันหนึ่งนะครับ ใส่เพื่อเอามาวิทน้ำนะครับ จะทำนาแล้วนะครับ ไปสำรวจนามาแล้วนะครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปมาให้ดูเลยนะครับ มันแบตมันหมดนะครับ นี่ครับพามาอัปเดตน้องเป็ดน้อยของเรานะครับสิบเอ็ดตัวยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ มาแล้วครับไอ้บุญรอดนะครับ <laughs> ไม่รู้ตัวผู้ตัวเมียนะครับ ตัวเนี้ย เห็นผมมาเนี่ยมันจะวิ่งมาเลยนะครับ มันชอบมาจิกมาไซส์นะครับ เดี๋ยวมันจะมาจิกผมแล้วครับนี่ครับ นี่ครับ เมื่อวานนะครับเมื่อวานว่าจะถ่ายคลิปตอนเย็นนะครับ ลมแรงมากนะครับ แถวนี้นะครับ แถวที่เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับ เมื่อวานนี้ลมอย่างแรงนะครับ ผมก็กลัวไอ้พวกเล้าไก่ของผมจะเสียหายนะครับ แต่มันก็ ก็ไม่ตกนะครับฝน คิดว่าจะตกนะครับ แต่ก็ไม่ตกนะครับ ลมมาอย่างแรงนะครับ หลายๆพื้นที่นี่แห้งแล้งหมดแล้วนะครับ อย่างที่ของผมนี่ก็อย่างแห้งเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ น้ำก็ไม่มีนะครับ แต่ก็มีสระข้างหลังนะครับ ที่ผมวิทย์อยู่ทุกวันทุกวันนะครับ ก็วิทย์มาเติมเนี่ยครับวิทย์มาเติมนี่ก็วิทย์ลดหญ้าให้ควายครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมน้องควายกันด้วยนะครับ อยู่ข้างหลังนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นี่จะมาติดตามตลอดนะครับ มันชอบมาจิกนะครับ มาจิกมาเล็มกางเกงรองเท้าเนี่ยครับ นี่ครับน้องเป็ดน้อยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่รวมฝูงกับพวกนี้ครับ แม่เขาเลี้ยงเก่งมากนะครับ โอ้โหตีแล้วครับไก่ชนครับ โอ้โหโดนลุมครับสองหนึ่งครับสองหนึ่ง นี่ครับโอ้โหนี่น้อยครับ นี่ครับโชว์ฟอร์มมาสักหน่อยอ้าววิ่งหนีไปแล้ว ไม่ได้เรื่องเลยครับ นี่ชอบจะมาจิกนะครับ นี่ครับเป็ดน้อยก็เดินตามแม่เขาตลอดนะครับทำรูไว้ให้นะครับ มันก็รอดไปนะครับ นี่ครับแม่เขาอยู่ตรงนู้นนะครับ เนี่ยครับมันมาจิกกางเกงผมอีกแล้วครับ นี่ครับมันเล็มครับ เดี๋ยวจะฝึกมันให้เชื่องนะครับ แล้วก็ปล่อยเอาข้างนอกนะครับ ไม่รู้ว่าหมาจะกัดหรือเปล่านะครับ นี่ครับ น้องเป็ดน้อยของเราสิบเอ็ดตัวนะครับ เวลาผมมาให้อาหารนะครับ มันก็จะมาอยู่กับพวกนี้ครับ แต่พวกนี้ก็ไม่ทำอะไรนะครับ เนี่ยครับ พวกไก่ใหญ่พวกนี้ครับ แม่เขาเลี้ยงเก่งนะครับ นี่ พามาชมเป็ดน้อยครับพามาชมใกล้ๆครับ นี่มันมาจิกหลังผมอีกแล้วครับห่านครับ มานี่ดิมานี่ วุ่นวายจริงๆเลยไอ้บุญรอด ไม่รู้ตัวผู้หรือตัวเมียนะต้องรอโตกว่านี้อีกหน่อยนะครับ เนี่ยครับบาดแผลของเขานะครับ ที่โดนเพื่อนๆเขา รังแกนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราพาไปชมน้องควายกันดีกว่าครับ อยู่ข้างในนี่ห่านมันจิกนะครับ มันมันเล็มเนี่ยครับเนี่ยครับมันจะมาเล็มกางเกงเล็มรองเท้าบูทเนี่ยครับเนี่ยครับ นี่ เนี่ยครับมันจิกมาเล็มอยู่เนี่ยครับ ติดนะครับติดติดผมมากเลยครับติดคนนะครับผมเข้ามาในเล้านี่มันจะมาก่อนครับบ้านในช่องเขาเลยนะครับไอ้ตัวเนี้ยครับ นี่ครับลูกเป็ดน้อยครับก็กินอาหารเหมือนเดียวกับพวกนี้ครับเหมือนเดียวกับพวกไก่โตเลยนะครับ นี่ครับแม่ก็คุมอยู่นะครับเอาอยู่นะครับ แล้วก็แอบมาชมเมสซี่กับจิวลิวกันสักหน่อยนะครับ นี่ครับวันนี้เมื่อปีที่แล้วนะครับก็วันที่เก้าเมษายนนะครับวันนี้เมื่อปีที่แล้ว จิวหลิวมันให้ลูกมานะครับห้าตัวนะครับ ปีนี้ยังไม่ออกเลยนะครับมันน่าจะผสม ไม่ติดนะครับมันผสมกันหลายรอบแล้วนะครับตอนนั้นก็ น่าจะแท้งไปนะครับหรือว่ายังไงผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ออกนะครับตัวนี้ครับ จิวหลิวนะครับ อาหารก็ให้ไปที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับว่างๆผมจะทำความสะอาดบ่อไอ้บ่อน้ำนี่แล้วก็บริเวณให้เขาสักหน่อยครับพวกนี้คือต้นกล้วยนะครับนะครับให้เป็นต้นเลยนะครับมันกินจนหมดนะครับเหลือแต่แห้งๆไว้นะครับ นี่ครับบริเวณนี้ก็เป็นห้องน้ำของเขานะครับ หิวตลอดเวลานะครับพวกนี้ครับ นี่ครับก็มีรถแดงกับเจอร์ซี่ใจแอนนะครับตัวเมียนะครับตัวดำๆนั่นคือเจอร์ซี่นะครับดูครับมันอยู่อยู่กับอยู่กับหมูเนี่ยครับมันมอมแมมเหมือนหมูนะครับดูครับ <laughs> ลงน้ำเล่นเหมือนหมูเลยนะครับไก่พวกนี้ครับมันลงเนี่ยลงเนี่ยครับเปียกหมดนะครับเนี่ยครับ ดูเปียกแล้วเปื้อนโคลนนะครับดูครับ <laughs> เดี๋ยวเอาหญ้าให้มันอีกสักหน่อยครับ หิวนะครับหิว กินเท่าไหร่ไม่พอนะครับหมูนะครับยิ่งให้เยอะตัวเขาก็โตขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เลี้ยงไว้ไว้ไปขายค่านะครับหมูอันนี้เราเลี้ยงไว้เพื่อดูเล่นนะครับเลี้ยงไว้เป็นเพื่อนนะครับแล้วก็เพาะและขยายพันธุ์ขายลูกเขาดีกว่านะครับลูกเขาก็ประมาณสักเดือนนึงนะครับก็ขายได้นะครับหย่านมนะครับเดือนนึงหย่านมก็ สองพันนะครับตัวนึงสองพันนะครับสำหรับหมูชนิดนี้นะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมน้องควายกันดีกว่าครับมันมารออยู่ตรงนั้นแล้วครับ ทุกๆวันนะครับผมจะเอาฟางไปให้เขานะครับประมาณเวลานี้ครับประมาณหกโมงนะครับมื้อเย็นนะครับมันจะมารออยู่นี่แล้ว <laughs> มันรู้ด้วยเดี๋ยวเราไปดูก็เป็นบริเวณคันนานะครับที่ยังไม่ได้ปลูกอะไรนะครับผมว่าจะปลูกตั้งหลายหลายรอบแล้วยังไม่ได้ปลูกเลยนะครับ มันแห้งแล้งนะผมปลูกก็กลัวมันจะตายนะครับ น้ำไม่ถึงน้ำไม่พอนะครับนี่ครับบริเวณที่เราทำใหม่นะครับ นี่ครับปกติสังกะสีต้องต้องใส่สองทบนะครับเนี่ยครับรอยเก่ามันอยู่ ใหม่ๆนะผมใส่ทบเดียวนะครับ เพื่อที่จะให้มันพอกับตรงนู้นนะครับ นี่ครับเด็กๆตรงนี้ก็เดี๋ยวจัดการพื้นที่ใหม่นะครับพื้นที่ตรงนี้จะเป็นที่ผสมอาหารของผมนะครับเดี๋ยวไอ้วงบ่อตรงนี้เดี๋ยวออกไปทำแท้งนะครับ ไปทำแท้งแล้วก็ทำคอกอนุบาลอันใหม่นะครับแล้วก็ย้ายจากตรงหน้ามาข้างหลังนะครับ นี่ครับเดี๋ยวติดตามชมครับตรงนี้เดี๋ยวกั้นกั้นนะครับ มาชมเป็ดบาบารี่กันสักหน่อยนะครับเป็ดบาบารี่ก็ อยู่ฝั่งนี้ก็จะมีพวกที่มันโตๆหน่อยนะครับฝั่งนู้นก็จะเล็กหน่อยนะครับ อยู่กับอยู่กับเป็ดไข่กากีแคมเบลนะครับเนี่ยครับพวกนี้ครับอยู่คนละฝั่งนะครับเดี๋ยวบริเวณตรงนี้นะครับบริเวณตรงนี้จะเป็น ที่อนุบาลนะครับอนุบาลทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยครับเป็นอนุบาลโรงเรียนอนุบาลเป็ดน้อยนะครับ <laughs> นี่ครับตรงนี้นะครับบ่อนี้นะครับและเป็ดใหญ่ทั้งหมดนะครับจะไปอยู่ตรงคอกควายนะครับ นี่ครับเดี๋ยวทำให้ใหม่ครับตรงนี้นะครับตรงนี้ครับ บริเวณตรงนี้แหละครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็ดบาบารี่กับเป็ดไข่กากีแคมเบลนะครับ ก็จะมีบ่อน้ำให้เขาเล่นนะครับจะทำบ่อน้ำสำรองด้วยครับเป็นบ่อคอนกรีตเนี่ยครับบ่ออิฐบล็อกนี่แหละครับ นี่ครับแล้วก็เมื่อมีน้ำเยอะๆนะครับเขาก็จะลงเล่นในนี่นะครับเล่นกับควายนี่แหละครับ เดี๋ยวผมซื้อตะข่ายมาแล้วนะครับเดี๋ยวล้อมแล้วก็เดี๋ยวทำคอกนะครับ คอกก็ยังเหลืออีก สามสี่ คอกนะครับที่เราต้องทำเพิ่มนะครับ เพราะว่ามันไม่พอต่อพื้นต่อ แบบว่าจำนวนของเด็กๆในฟาร์มนะครับ ไหนจะคอกนกยุงนะครับเต่ากับกระต่ายนะครับยังก็ยังไม่เสร็จนะครับ แล้วก็จะมีคอกเป็ดตรงนี้อีกนะครับแล้วก็เป็นคอกอนุบาลไก่น้อยอีกนะครับ ก็ค่อยๆทำไปนะครับไม่ไม่รีบเท่าไหร่นะครับ มันจะมีต้นสะเดาอยู่ตรงนี้ เนี่ยครับผมโอ้โหผมว่าจะเอาไว้ให้เป็นร่มเงานะครับ มันชอบเอาเขามาไถนะครับเดี๋ยวตรงนี้ต้องกั้นนะครับไม่ให้เข้ามาแล้วเดี๋ยวต้นไม้ตายหมดนะครับ ต้องมีร่มให้เขาด้วยนะครับนี่ครับแม่ชบาของเราครับแนะนำตัวกันสักหน่อยนะครับ ก็สำหรับ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์มานะครับผมผมอ่านหมดนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ตอบนะครับผมตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ก็ บางที เวลาเวลาไม่ค่อยมีนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปตอบนะครับ นี่ครับก็หลายคนนะครับจำได้หมดนะครับสำหรับชื่อของเด็กๆในฟาร์มนะครับยิ้มนะครับ <laughs> ไอ้ลูกแป้ง ยิ้มเลยยิ้ม <laughs> โชว์ฟันนะครับโชว์ฟันนะครับลูกแป้งมาหาพี่เร็วหาพี่ดิเร็ว เร็วมาหาพี่ นี่น้องกำไลนะครับช่วงนี้นี่ตัวอ้วนดีนะครับกำไลทองนะครับ นี่ครับไอ้ลูกแป้งนะครับ ขุนทองนะครับ แม่มะลินะครับแม่พิกุลนะครับ และตรงนู้นตัวนี้การชันนะครับอยู่ข้างหลังนะครับเข้ากับเขาไม่ได้ครับติดตามแม่ตัวนี้อย่างเดียวนะครับตอนนี้มันติดติดแม่ตัวนี้แล้วนะครับ มาอยู่กับแม่ตัวนี้ไม่ได้นะครับ กับชบานี่ตัวดีเลยนะครับชบานี่ชอบไล่ขวิดไอ้ควายที่มาใหม่เนี่ยครับ ช่วงนี้ก็รอฝนนะครับฝน ไม่มาเลยนะครับโอ้โหลมมาตั้งหลายวันนะครับฝนไม่มาอยากให้มาสักครั้งนะครับเพื่อที่ให้พื้นที่มันชุ่มชื้นกว่านี้นะครับจะได้เพาะปลูกอะไรได้ทีนะครับหญ้าก็ต้องวิดน้ำลดตลอดนะครับหญ้าให้ควายนะครับแต่ผมกั้นไว้นะครับจะมองเห็นได้ว่าข้างหลังจะเขียวกว่าข้างหน้านะครับเดี๋ยวข้างหลังโตผมก็ปล่อยควายไปตรงนู้นนะครับตรงนี้ก็ล้อมนะครับปล่อยให้เป็นล็อกๆไปนะครับ เราจะให้มันกินหมดเลยเดี๋ยวมันไม่พอกินนะครับ ให้มันกินหมดเลยมันก็กินทั้งวันนะครับกินจนหมดนะครับ อันนี้ก็ให้เขาเล็มๆไปก่อนนะครับผมก็ให้ฟางนะครับเช้ากลางวันเย็น วันละสามก้อนนะครับมื้อละหนึ่งก้อนนะครับสำหรับควายเจ็ดตัวเนี่ยครับ มันก็มันก็โอเคนะครับ ก็พอประทังชีวิตนะครับได้นะครับ เหมือนเหมือนกินมาม่าครับ กินอาหารแห้งนะครับ <laughs> ควายกินกินฟางนะครับ มันไม่ค่อยได้กินหญ้าสดนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปหาตัดนะครับ ถ้าจะกินหญ้าสดนี่ต้องไปหาตัดมานะครับ ก็ไปเอาเครื่องตัดหญ้าไปเวียงเวียงเอาแถวแถวนี้ก็มีนะครับ เนี่ยครับบางทีผมก็ไปตัดมาให้เขานะครับ ดูแปลงมาหาพี่ดิ มาหาท่านผู้ชมก่อนเร็ว มาดูแปลงนี่เหมือนจะผอมๆนะครับ ควายน้อยก็ประมาณนี้ครับ <laughs> ผมเดี๋ยวผมจะไปซื้อเข้าในเมืองไปซื้อเกลือนะครับ เกลือที่เป็นแร่ธาตุนะครับ ไม่ค่อยได้เข้าไปนะครับ วันนั้นไปส่งมันนี่ก็ไม่ได้แวะเข้าไปนะครับ เดี๋ยว น่าจะเดี๋ยวฝากน้องซื้อดีกว่านะครับ ซื้อเกลือแร่มาให้เขาเลียนะครับสักสองก้อนนะครับมัดห้อยไว้นะครับ เขาจะได้มีเขาเรียกว่า ไออาหารที่ครบถ้วนสมบูรณ์บ้างนะครับไปแล้วครับลงนะมันลึกนะครับ ตรงนั้นนะครับ <laughs> ตอนแรกผมขุดนะไม่ลึกนะครับ แล้วคราวนี้พวกควายนะมันตีบวกเอาเองนะครับ ก็คือตีปลักนะครับ ไม่ค่อยจะลงตรงนี้เท่าไหร่นะครับ มีบางตัวลงตรงนี้นะครับ บางตัวก็แช่อยู่ตรงนู้นนะครับ น้ำนี่ก็โอ้โหเป็นทั้งขี้ทั้งเยี่ยวครับ ตรงนั้นนะครับ <laughs> น่าจะเป็นน้ำปุ๋ยชั้นดีเลยทีเดียวนะครับ ดูแปลงมาหาพี่ดิเร็วมาหาพี่ก่อนเร็วมามานี่มานี่โอ้โหเรียกแล้วมาเลยนะครับ มาเลยครับมาเลยครับ <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวต้องเล่นกับเขาทุกวันนะครับเล่นกับเขาทุกวันเขาจะได้คุ้นเคยนะครับ นี่ครับโอ้โห อ้อนนะครับ ไหนยิ้มหน่อย ยิ้มยิ้มหน่อย ยิ้มให้ท่านผู้ชมหน่อยเดี๋ยว ยิ้มบอกให้ยิ้มไง <laughs> นี่ น้องลูกแปงของเราครับ เดี๋ยวผมจะฝึกให้เป็นควายแสนรู้เลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวรอดูนะครับ รอดูว่าเขาเขาจะแสนรู้หรือเปล่านะครับ มันรู้ความหมดนะครับ พวกสัตว์พวกนี้ครับ พวกไก่ หมู พวกควาย พวกเป็ดพวกนี้ครับ มันพูดไม่ได้เฉยๆนะครับ ผม <laughs> โอ้โห มาถ่ายแล้ว มันจะขวิดนะครับขวิดขวิด ดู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  หาพี่ดิโอ้โห แม่เขาไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะครับ เมื่อก่อนนี่ห่วงมากนะครับ เข้าใกล้ไม่ได้เลยนะครับ ตัวนี้ครับ เข้าใกล้ลูกเขานี่วิ่งมาเลยนะครับ เหมือนจะมันจะมาขวิดผมนะ เดี๋ยวนี้เล่นได้แล้วนะครับ เขารู้ว่าเราไม่เป็นอันตรายต่อลูกเขานะครับ เขาก็ให้ ให้จับได้ แต่ไอ้พวกนี้ครับ พวกหมาพวกนี้เข้าใกล้นี่แม่มันวิ่งขวิดเลยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็มีลวดนะครับ ที่เขาไม่เข้ามานี่คือเขากลัวลวดนะครับ เนี่ยผมล้อมไว้หมดนะครับ ล้อมไปถึงนู่นนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็พามาเยี่ยมชมฟาร์มยามเย็นๆนะครับ พามาชมเด็กๆนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมา ถ่ายตอนเช้าบ้างนะครับ จะหาเวลามาถ่ายนะครับ ช่วงนี้ก็เป็น เป็นช่วงที่งานผมมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็ขออภัยนะครับ เอฟ ซี บางท่านนะครับ ที่ ที่ผมไม่ได้ตอบคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้นี่เลยนะครับ พูดคุยกันบ้างนะครับ ช่วงนี้อยู่บ้านนะครับ หยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ ไม่ค่อยได้ออกไปไหนกันก็ดูคลิปวิมานดินฟาร์มไปพลางๆก่อนนะครับ ก็จะทำคลิปวันละสองสามคลิปเลยแล้วกันนะครับ บางท่านเนี่ยไม่ออกไปทำงานไม่ได้นะครับ ตอนกลางคืนก็จะมีคลิปนะครับ ตอนกลางวันตอนเช้านะครับ หลายๆคลิปนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะหาเวลาถ่ายนะครับ แต่ผมอยู่สวนแบบนี้ผมก็ไม่ได้ออกไปไหนอยู่แล้วนะครับ บางวันนะครับ อย่างวันนี้นะครับ มีงานก็ต้องไปนะครับ ผมไปเอารถนะครับ ไปเอารถมา มันจะมีรถ ของพ่ออีกคันหนึ่งนะครับ ที่เปลี่ยนหัวไว้จะเอาไว้ไปทำนาอีกที่นึงนะครับ ก็ช่วงนี้ เอาก็คือว่าที่เขาเช่านาผมนะครับ ผม ให้พ่อกับผมนะครับ กลับมาทำหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะทำนาของตัวเองแล้วนะครับ ก็เป็นสิบปีครับ ไม่ได้ทำนาของตัวเองนะครับ มันไม่มีใครทำนะครับ ก็เลยปล่อยให้เขาเช่านะครับ นี่ครับ ก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม ไปละ เข้าคอกกันดีกว่านะครับ <laughs> ไปแล้วครับ รู้เวลานะครับพวกนี้ครับ เดี๋ยวผมจะเอาฟางมาให้เขาอีกสักหน่อยนะครับ สักก้อนหนึ่ง